สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้จะมาเปรียบมวยไมโครโฟน Lavalier นะครับชนิด wireless ไร้สายนะครับ สองรุ่น สอง ราคา เปรียบเทียบให้ฟังว่าเสียงแต่ละตัวนี้มีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ระหว่างไมค์ราคาถูก สองร้อย กว่าบาทกับไมค์ราคา สองพัน กว่าบาทนะฮะว่าจะสามารถเปรียบเทียบกันได้หรือไม่นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะไม่ลงรายละเอียดแต่ละตัวนะครับ เอาฟังเสียงกันแบบบ้านๆเลยนะฮะว่า ให้เสียงยังไงบ้าง ในสภาพแวดล้อมที่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้ เครื่องบันทึกเสียงเครื่องเดียวกัน คือใช้ ไอโฟน สิบสาม นะครับ เป็นตัวบันทึกเสียง แล้วก็ จะอ่านข้อความนะครับ ในระยะห่างจากไมโครโฟนถึงปากเราเนี่ยในระยะที่เท่ากันนะครับ สภาพแวดล้อมทุกอย่างจะเหมือนกัน แล้ว มาฟังดูว่าเสียงจะเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะครับ แต่มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งนะครับ เวลาฟังกรุณาสวมหูฟังนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับ เพื่อให้จะได้ยินเสียงที่มันชัดๆนะครับ ว่ามันแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ เรามาเริ่มกันเลย ใน ไมโครโฟนที่ราคา สองร้อย กว่าบาทนะครับ รุ่นนี้ จะได้อุปกรณ์มา สามสี่ ชิ้นนะครับ มีตัว หัวแปลงนะครับจาก ยู เอส บี Type C มาเป็น Lightning นะครับสำหรับใช้ กับไมโครโฟน เอ่อ ใช้กับ iPhone นะครับ ตัวรับสัญญาณเนี่ยเป็น พอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็ตัวไมโครโฟน มาดูว่า คุณภาพเสียงจะ คุ้มค่าเกินราคาแค่ไหนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นนี่ Ulanzi หรือ Ulanzi นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ ใช้ นี่ครับพอร์ต Type C เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะเสียบกับ iPhone และ iPad จะต้องมีหัวแปลงจากพอร์ต Type C มาเป็น Lightning นะครับ จะเป็นรุ่นที่มีไมโครโฟน สอง ตัวนะครับ เริ่มทดลองจากตัว สองร้อย กว่าบาทก่อนนะครับ เสียงที่คุณผู้ฟังได้ยินอยู่นี้นะครับ เป็นเสียงจากไมโครโฟนตัวนี้ เป็น Dynamic Microphone ยี่ห้อ Sennheiser รุ่น เอ็กซ์ เอส หนึ่ง นะครับ เอ็กซ์ เอส หนึ่ง ตัวนี้ราคา สองพัน กว่าบาทเหมือนกัน เป็นไมค์สายนะครับ ซึ่งจะต้องต่อเข้ากับ การ์ดเสียงหรือว่า Audio Interface หรือว่า Mixer นะครับ แล้วจึงจะมาต่อเข้ากับ เครื่องบันทึก วิดีโอของเรานะครับ ตอนนี้ก็ใช้ iPhone สิบสาม เป็นตัวบันทึกภาพแล้วก็เสียงนะครับ เดี๋ยวจะมาฟังก่อนว่าเสียงที่ได้จากไอตัว iPhone สิบสาม ซึ่งไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะครับ เป็นเสียงของไมโครโฟนของเจ้าตัว iPhone เองนะครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบกับ Wireless Mic ตัว สองร้อย บาทกับ Wireless Mic ตัวละ สองพัน บาทนะครับ โอเคครับ ไปกันเลย
ครับ ก็เริ่มจาก iPhone นะครับ เสียงไมค์จาก iPhone จะจะต้องวัดระยะที่เท่ากันนะครับ จะประมาณหนึ่งฝ่ามือแบบนี้นะครับ ห่างกันประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับ
ตัวเราคือกระจกเงา ถ้าเราไม่รักตนเองบ้าง ก็อย่าหวังได้รับความรักจากใครอีก แต่ถ้าเรารักตนเองอย่างลึกล้ำ ฟ้าจะนำพาไปพบผ่าน คนที่รักเราเช่นกัน
โอเค ต่อไปจะเป็นเสียงจากเจ้าตัว สองร้อย บาทนี่นะครับ
นี่นะครับ ระยะห่างประมาณหนึ่งฝ่ามือเท่ากัน ตัวเราคือกระจกเงา ถ้าเราไม่รักตนเองบ้าง ก็อย่าหวังได้รับความรักจากใครอีกคน แต่ถ้าเรารักตนเองอย่างลึกล้ำ ฟ้าจะนำพาไปพบผ่านคนที่รักเราเช่นกัน
โอเค ต่อไปเป็น Ulanzi ตัวละ สองพัน นะครับ เหมือนเดิมระยะหนึ่งฝ่ามือ ตัวเราคือกระจกเงา ถ้าเราไม่รักตนเองบ้าง ก็อย่าหวังได้รับความรักจากใครอีกคน แต่ถ้าเรารักตนเองอย่างลึกล้ำ ฟ้าจะนำพาไปพบผ่านคนที่รักเราเช่นกัน
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม พอจะตัดสินใจได้หรือยังว่าจะเลือกตัวไหนระหว่างของ สองร้อย กับ สองพัน นะครับ คือจริงๆแล้วมันมันใช้ได้ทั้งคู่นะครับ เพียงแต่ว่าลักษณะงานเราหรือว่าเราพอใจเสียงแค่ไหนนะครับ เสียงที่ชัดเจนเคลียร์นะครับ เสียงไม่ขาดหายระหว่างไมค์สองตัวนี้เสียงตัวไหนที่ถูกใจคุณผู้ชมมากที่สุดนะครับ ชอบตัวไหน คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ จะได้ไปรีวิวกันเจาะลึกกันอีกที อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะไปกันเยอะๆนะฮะเพื่อที่เราจะได้นำอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันในโอกาสต่อๆไปนะครับ